เอา ใกล้มองย้ำนะครับใกล้มองกู้ละ ดูครับสีมานบ่ลองนี่ <laughs> รอบสุดท้ายแล้วครับ เมื่อยแล้วครับมือนี้ รอบบ่ายสามลองสอดครับเมื่อยแห้ง อ่ะหลุ่นกับบ่าวอีเด้อครับเด้อ หาโมงแล้วครับ มันโมมัน มันมันนะครับเด้อ หอดมองยามแล้วครับ นี่ตัวบ่ มองก็จุ่มอยู่กันครับ ขั้นใดเนี่ยถือว่าหมาแห้งนะครับ มองจุ่มกันอยู่ แต่มันแนวได้บ่าวยิดก็ได้แต่ละลองตกมองนี่บ่เคยดีจักเถื่อ ให้ก็บ่เคยไหลมองนะครับ ลองนี่คือกันครับนี่จะสิเป็นจังได บ่จักโตบ่ อ่ะมันหมานครับมันหมานเด้อ เขาสั่งปลาอีตูตัวละสี่หาโลครับ สิมีบ่ครับ บ่คือปลาแม่น้ำโขงได้ปลาหมุนนี่ เออเออยังยังครับยังยังแล้วครับ ห้าหมานครับ ของแล้วครับของแล้ว โอ้ยหมานเด้อบ่าวยิดเด้อหมานเด้อหมานเด้อ ปลาตำนี่ครับบางหันยุกๆครับ คือมันของกับบุหูกันครับ นัก ตาบ่ ปลาสิยุกๆตัวครับเนาะ ปลาครับปลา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  อยู่บ่อยู่เด้อครับเด้อ ยังยึกอยู่ครับ ยังยึกอยู่ครับอยู่บ่อยู่ อยู่เด้อสนุกเด้อ ตำยึกตัวครับบางหัน เขาเผามันพันมันก็สิไข่อยู่ครับอย่าแต่มันบ่พัน อย่าแต่บ่อยู่ครับ โอ้หลุดแล้วบ่จ้าครับ อยู่อยู่ครับอยู่ครับอยู่อยู่ ยึกอยู่ครับยึกอยู่ แต่จะไม่หลุดครับ จะหลุดแห้งครับ อย่าบ่เขาเผานะครับ มองก็บ่ได้ ยามเอาเผาเนี่ยจักหน่อยประตาน แต่มันยังยึกอยู่เด้ ย่านหลุดอยู่ครับ มันยังเป็นหยัง โอ้ ย่านหลุดอยู่ครับคันแนวนี้ ยึกครับยึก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  ใส่สวยครับใส่สวย อย่าจะหลุดครับ ยึกแห้งวันนี้ผมย่านตัวใหญ่เติบแล้วผมคิดว่า น่าจะใส่สวยล่ะ อยู่บ่อยู่หรอครับ หนักตึงๆเลยครับ ขอเผาด้วยลูกเด้อ อย่าแต่มันขาดนะครับนี่ มันคือยึกไก่แท้ ปลาถืออยู่ใสคือสิยึกคักแต่ครับ หลุดบ่ครับ โอ้หลุดแล้วล่ะครับคือ อยู่ครับอยู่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  โอ้ขอเผาด้วยลูกเด้อ โอ้ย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 สิหลุดมันสิหลุดครับมันสิหลุดแล้วครับ โอ้ยหลุดแล้วครับโอ้สองตัวครับมันสอดกันสองตัว หลุดไปตัวหนึ่งครับ ถึกสองตัวครับหลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ ตัวหนึ่ง หลุดไปตัวหนึ่งครับบ่เขาเผา ว่าอายุมันก็สิยึกแห้งแท้ โอ้เอาปล่อยมันไปครับบ่ได้ก็ปล่อยมันไป โอ้ มันสองตัวสอดกันอยู่ครับมันอยู่มันอยู่เฮี้ยงกันเลยครับอยู่เฮี้ยงกันเฮี้ยงกัน มามานับกันคือผัวกับเมียคือ โอ้ยเสียดายครับ ตึกอยู่บักไกลไหม ปลาสิรุดครับมันแห้ง ปลาสิรุดนี่แห้งคักปลาสิรุดนี่ โอ้ ว่าเป็นตัวใหญ่แห้งนะครับมันสองตัวซ้อนกัน โอ้ ดิ้นเท่าเดียวครับ ตั้มเลย เอา มันกอดตัวหนึ่งอยู่ครับ มันสิรุดไปน้ำกัน มันบ่ใหญ่ตรงไหน กอดไปเลยครับ ว่าจะเอาอีกว่าสิเศร้าลองนี่ครับ ถือเนี่ยจะกลองก็ครับ หานหมา ปลาถืออยู่กลางหมู่ ต่อจากนี้ไปก็มีแต่แนวนี้แหละครับ หก โอ้ถึงสองตัวครับเอาบ่ได้ครับเดี๋ยวตัวหนึ่ง มันจะดึงขึ้นเหือเลยก็ คือจังมันสิ ตึกตึกอยู่คือจังมันสิอยู่อยู่นะครับ เมื่อเฮ็ดมันแห้ง เอา บ่พออีกแน่บ่จักตัว มีตัวเดียวนี่บ่ โอ้หกแห้งครับ อือ ทางโน้นหาดบ่มีปลาเลย ปลาห่อตัวเตียตัวเตียแล้วครับ เลี้ยงปลาห่อนตัวเตียตัวเตียแล้วครับ ต้องก็สิข้ามครับปลาห่องแล้ว โอ้ย ปลาห่องแล้วครับปลาห่องตัวเตียตัวเตียอยู่ มันจะลองว่าบาน ทำแห้งแท้ครับ อ๋อเดี๋ยวสั่งปลาผมมีรุ่น สี่หาโลครับ มองกับบ่ได้ปลาใหญ่ปานนั้นติ ว่าจังได ถึงตัวโลกกลัวๆนี่มอง พออยู่นี่บ่ครับ ปลาห่องครับ ตึกตึกจักดอกนี่ครับ ฟัง ขาดมุ้ยปลาเลยมัน ก็ถือซองอะไรตัวหนึ่งครับ อ่ะ ยามครับปล่อยไปไง พี่นาพอกันไหม ครับ ใส่กำลังสวยครับ โลสามโลสี่แล้วครับ อ่ะมันหมานครับมันหมาน ถือเรียกกันเลยครับ สองตัวเอาไว้ได้ ดินตามตัวหนึ่ง อีกแค่อีกตัวหนึ่งสอนมาติดกันเลยครับ เอามันหมานครับมันหมาน เอาเสียอีกจักลองอยู่ครับขึ้นปะ